เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม Point Blank และในคลิป video นี้จะเป็นคลิป video รีวิวมิติใหม่แห่งวงการเกม เอฟ พี เอส กันเลยก็ว่าได้นะครับ นี่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในเกม Point Blank ปกติแล้วเราก็จะเห็นปืนซีรีส์ที่แบบย้อมสีกันมาแล้วย้อมแล้วย้อมอีกเนี่ยย้อมกันมานับไม่ถ้วน ปืนเดิมเพิ่มเติมคือลายใหม่แต่ในวันนี้นี่คือมิติใหม่แห่งวงการย้อมสีเลยทีเดียวเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่มีการย้อมยันสีกระสุนเลยทีเดียวก็ว่าได้ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปพรีวิวให้ชมกันนะครับกับซีรีส์ซากุระนะครับผมสำหรับซีรีส์ซากุระนะครับก็เหมือนเดิมคงคอนเซปต์ว่าปืนเดิมเพิ่มเติมคือสีใหม่ลายใหม่ ตัวนี้ก็ยังคงเป็นสเปคตัวเดิมนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับกับซีรีส์ซากุระก็จะมีประกอบไปด้วย เอ แอล จี เอ สาม นะฮะแล้วก็จะมี คิสปวีนะที่เราคุ้นเคยกันดีเฮ้ยเกือบลืมไป เอ แอล จี Submod ด้วยนานๆทีจะเห็นโผล่มาในซีรีส์ย้อมสีมาให้เราได้เล่นกันนะครับแล้วก็จะมีอ่าสไนหนึ่งกระบอกก็จะเป็น Cheytac เอ็ม สองร้อย นะครับ Cheytac เอ็ม สองร้อย ซากุระนะลูกซองลูกซองไม่มีนะครับ ไปอีกทีก็เป็นปืนพกเลยนะครับโคไพทอนซากุระแล้วก็จะมีแฟงเบดซากุระมาให้ด้วยนะสีสันฟุ้งฟิ้งกันเลยทีเดียว ส่วนหน้าตาตัวปืนจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปให้ชมกันข้างในเกมนะครับ ตอนนี้ก็มีทีมงานมาด้วยส่วนหนึ่ง จำเป็นต้องเอามาเพื่อที่จะ ให้เห็นว่าลายปืนมันเป็นยังไง เฮ้ยไม่ใช่ลายปืนวิถีกระสุนปืนมันเป็นยังไงปืนนี้นะครับคนที่เล่นปืนซีรีส์ซากุระจำเป็นจะต้องเปิดเอฟเฟกต์กระสุนปืนนะฮะอ่าวิถีกระสุนนะฮะเอฟเฟกต์วิถีกระสุนอ่าเอาไปก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวตายแป๊บ คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะ เวลายิงเข้าไปที่กำแพงครับลองยิงยิงเลยฮะนี่ฮะ โอ้พระเจ้าวิถีกระสุนถูกย้อมสีเป็นสีชมพูฟุ้งฟริ้ง คือแบบ ยิงออกมาแล้วรู้เลยว่าเป็นซีรีส์อะไรแล้วมันเลิศตรงที่ว่า นี่เป็นครั้งแรกนะแล้วอยู่มาโผล่ในซีรีส์นี้ซีรีส์ซากุระ ปกติแล้วเราจะเห็นว่าเอ้ยย้อมสีปืนมาแบบให้มันแข่งขันกันที่ลายปืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยเริ่มมีแบบมิติใหม่ย้อมกล้องรอบนี้ย้อมสีกระสุนแชทอย่างเฟี้ยวอ่ะเวลาเรายิงเห็นไหมฮะมันจะเป็นสีม่วงๆอ่ะเอาไป แล้วเปลี่ยนปืนกันบ้างนะฮะ หน้าตาของ เอ แอล จี ก็ประมาณประมาณแบบเมื่อกี้ ดู เอ เค Submod กันดีกว่า แต่พูดถึงชอบสีโทนมันนะโทนมันแบบชมพูตั้งแต่ตรงปลายแล้วก็ไล่มาเป็นชมพูอ่อนนี่ตรงท้ายๆกระบอกปืนนะเห็นไหม
อือฮึ
มันดูไกลๆแล้วมันดูโดดเด่นอ่ะเนี่ยโอ้
อ๋อ
เวลาซูมยิงก็จะเห็นนะคุณจะเห็นเป็นแสงสีม่วงๆเล็กๆติ๊ดๆๆๆนะแต่ถ้ายิงแบบไม่ซูมจะเห็นชัดกว่านะฮะ วิถีกระสุนที่พุ่งออกไปมันจะถูกย้อมสี ทุกแทบทุกกระบอกเลยนะฮะของซีรีส์นี้ เอ่อปืนพกไม่รู้ว่าย้อมหรือเปล่าแต่คือมันมองไม่เห็นพกมันมอง
เอาพกมาให้หน่อย
อย่างนี้เลย
ไม่เห็นอ่ะ
ผมไม่ยอมอ่ะพี่
พกไม่ขึ้นนะพี่
ไม่ไม่ขึ้นไม่น่าขึ้นใช่ผมว่าไม่ไม่น่าขึ้นนะฮะแต่กระบอกอื่นในซีรีส์นี้มีการเปลี่ยน
ไม่ยอมมันไม่ขึ้น
เปลี่ยนตรงสีเอฟเฟกต์กระสุนหมดเลยนะเนี่ยฮะเวลายิงไปเป็นเส้นสีม่วงฮะอ่ะใครยังไม่ได้ปืนมาอีกเราไปหยิบปืนไป เดี๋ยวเราจะ ระดมยิงกำแพงให้ดูเป็นเส้นนะเป็นเส้นอย่างสวยนี่ตรงนี้โว้ยนี่
เอาไม่มี item อีก
เก็บมาเก็บมา
อ่าไอ้เหี้ยแล้วโยนให้กูมันจะเก็บได้ไหมเนี่ย
ท่านเก็บ
กูมี
อ่าแถมปืนพก อ่า
ท่านเก็บ
เทรดปืนกันนะ
ท่านต้องเก็บให้บอสท่านต้องเก็บให้บอสเก็บปืนให้บอส
อะไร กูเก็บแล้วมึงมาเอา
นี่ไง
นี่ไง
อ่าใครคนนึงใครคนนึงถือสไนมา
ไม่บอสเก็บไม่ได้ ท่านต้องเก็บซ้ำอีกทีหนึ่ง ให้เป็นทีม
ใครถือปืนซ้ำไหนมีใครถือปืนซ้ำป่ะ
ร้อย
อ่า อ่าถือสไนอ่าโอเคขาดอะไรขาด ครบแล้วนี่หว่าเนี่ยฮะก็จะมี
แล้ว
กระบอกปืนทั้งหมดก็จะประกอบไปด้วย เอ ยู จี นะครับผมนี่อันนี้เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมก็จะมี เอ ยู จี นะครับแล้วก็จะมีอ่า ตัว เอ เค Submod นะครับปืนกลเบาจะเป็นคิสวีแล้วก็สไนหนึ่งกระบอกอ่ะยืนเรียงอันนี้นักกระดานนักกระดานจัดแถวจัดแถว โง
อ๋อ
่เฮ้ยอ่ะมันเฟี้ยวอ่ะไม่เวลายืนเรียงกันเรียงกันมันเฟี้ยวอ่ะสีแบบปลายกระบอกปืนมันจะเป็นสีชมพูเข้มแล้วก็แบบไล่ไปอ่อนไล่ไปอ่อนทุกกระบอกเลยลองลองมายืนดูดิอ่ะไอ้ไอ้ลองยืนดู อ่ะไอ้ลองมายืนดู เห็นไหม
เฮ้ยเออพอมองไปอย่างงี้แม่งสวยว่ะ
มันเฟี้ยวอ่ะแบบมันยืนแบบไล่สีปืนมันไล่กันอ่ะ
คิดอะสวยอะเนี่ย
เอาจริงชอบ
คิดมันใส่รายละเอียดได้เนาะ
ชอบคิด
เอ้ยแต่สไน
ชอบคิดกับสไนอ่ะสไนมันสวยอ่ะสไนแบบมัน
เออสไนมันเป็นกีบอะเป็นกีบดอกซากุระ
กลีบ
จีบยังไงพี่
เป็นกีบ
กลีบดอกไอ้สัตว์ไม่ใช่กีบนั้น
กรีบกรีบดอก
คนละกีบไปเย็ดแม่
เยอะมาก
แปดบอกนิดหน่อย
เออเดี๋ยว
เข้ามาโดนบอส
จะปรับปรับเป็นสไนปรับเป็นสไนอ่ะเอาคิดเอาคิดเอาคิดคิดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาตายแล้วเอาคิดมาโยนให้นึง
คือคิดเอาคิดมาดิ
เราจะให้คุณผู้ชมดูว่า
กูเก็บไม่ได้
วิถีกระสุนของซีรีส์ซากุระมันจะสวยงามเพียงใดเมื่อทุกคนถือคิสวี แล้วยิงสาดออกไป
หมดเลยเหรอพี่
เออถือปืนคิดหมดกันหมดเลย
ท่านเก็บปืนนิดหน่อย
มีใคร
มึงตัวไหนเนี่ยโอ comeback อะ
เก็บกันยังเก็บกันยัง
เอาไป
หนูหนูหนู ไปไหน
เก็บกันยัง
เหลือท่านเหลือท่าน
อ่ะ เดี๋ยวใครอีก
อีกอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เหลือท่านเหลือท่าน
ดูดูดิ
กี้มันมี มัน
เหลือท่าน
คลิปซูเปอร์วีโคตรสวยอ่ะ
มีกระบอกหนึ่งเนี่ยวะ อ๋อนี่จะให้หวดทีเดียวเลยสินะ
เออแล้วก็แล้วก็กลางคู่ก็หวดทีเดียว
ยังกับดอกซากุระ
อ่า เอาไป
ร่วงโรย
โยนไปแล้วโยนไปแล้ว
มาได้แล้ว
เออ
มาเตรียมตัวจุดพลุได้แล้วเทศกาลปีใหม่
เนี่ยยืนชิดกำแพงไปอ่ะ
อ่าแล้วคุณผู้ชม
ผู้สีชมพูด้วย
ชิดมุมชิดมุมไหม
มายืนเรียงหน้ากระดานเลย
ยืนชิดยืนชิดเลยครับ
ท่านท่านท่านชิดเกอร์ท่านชิดเกอร์ไปเลยชิดชิดเกอร์เออ
ชิดเลยครับ
แล้วเว้ยชิดแล้วเว้ยยกศอกแล้วด้วย
นั่นแหละ
เออโอ้เช่โคตรเฟี้ยวอ่ะ
เนี่ย
ไหน
เฮ้ยถือไว้ถือไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้กลางคู่ถือไว้ เช
คิตตี้
โคตรเฟี้ยวเอ้ยอย่า
อย่างนี้ไม่เฟี้ยวก่อนเหรอ
ไอ้ไม่ถือปกติถือปกติเอออย่าเออ กด F อะไรถ่ายรูปวะ F แปด ปะวะ
เอฟแปด เอฟแปด
เอแปด
F แปด F แปด งมอยู่เอออย่างเฟี้ยวอ่ะโอ้ ไออ่าอ่า อ่าอ่ากูให้มึงถ่ายรูปบ้างอ่ะ
เปล่าแค่จะดู
อ่าอ่า
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อ่ะ น่ารักสัสอ่ะ
อ่ะ
โอเคฮะยิงระดมยิงเลยสามอย่าไม่ใช่ยิงกูนะไอ้สัตว์ยิงนู่นยิงกำแพงนู้นนะ สาม
จำด้านหน้า
สองหนึ่งยิงโอ้ยยัดเคอย่างสวยไอ้สัตว์ โอ้ โอ้โห มิติใหม่แห่งการย้อมสี โอ้เชดโอ้โห โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนเดี๋ยวลองลองแบบเป็น สี่ ดี เอ็กซ์ สี่ ดี เอ็กซ์ อย่ายิงกูอ่ะยิงกูอ่ะยิงยิงมายิงกำแพง
โอดี
สี่ ดี เอ็กซ์ สี่ ดี เอ็กซ์
หนึ่ง
โอ้โห เห็นเป็นเส้นกระสุนเลยโอ้
ยิงแบบเฉียดๆอ่ะ
โอ้โห
อืม
มันไม่เห็นเหี้ยเศษหินหล่นใส่หัวกูหมด
โอ้โอ้โอ้ใครยิงโดน
เออเนี่ยคุณผู้ชมโอ้ สีมันสวยมากอะสีเส้นกระสุนมันอะฟูเป็นสีชมพูฟุ้งฟิ้งกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเคครับพรีวิวกันคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเอา แต่ละกระบอกในซีรีส์ซากุระไปใช้งานไปลองเล่นกันนะครับผมมันก็คงไม่มีอะไรหวือหวาเราก็แค่ไปเล่นให้ดูกันแยกเป็นกระบอกกระบอกไปนะครับผมเจอกันคลิป video หน้านะครับอย่าลืมติดตาม Subscribe Channel นี้กันเอาไว้ด้วยนะ Star Talk ทศกัณฐ์ก็ยังมีคลิปรีวิวให้ดูกันอีกมากมายนะครับผมฝากทุกท่านเอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ บาย